Chaichana นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีประกอบเครื่องรีดแป้งให้ลูกค้าดูนะครับอ่าพอได้รับเครื่องรีดแป้งเปิดกล่องมานะครับผม อาจจะได้อย่างนี้นะครับมีตัวเครื่องนะครับ ผมสแตนเลสนะครับผม นี่นะฮะ จะมีอุปกรณ์ข้างนอกสองอันนะครับผม อันนี้คือที่หมุนมือครับผม นะฮะคือ หมุนมือ สังเกตว่ามันมีรูใส่อยู่สามรู นะฮะสี่รูด้วยนี่ฮะอ่านี่ฮะอันนี้คือรีดแป้ง นี่ใส่งี้อยากใส่รูไหนเนี่ยรีดแป้งนะใส่เข้าไปมันจะมีหยักเนี่ย สวมเข้าไปเลย เนี่ยฮะเสียบเข้าไปง่ายๆเนี่ยอยากได้ไหนไหนก็เสียบเข้าไปเลย นะฮะอ่าอันนี้ที่ก้านมัน ทีนี้มาถึงที่ล็อกล็อกกับโต๊ะนะฮะ มีรูตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับผมนี่นะ ใส่เข้าไปเลยนี่ แล้วก็หมุนข้างล่าง หมุนตรงนี้ อ่านี้อ่า หมุนตรงนี้ให้ยึดติดกับโต๊ะเวลาเราเรารีดเราจำเป็นต้องยึดนะฮะไม่ยึดมันจะขยื่นไปขยื่นมาครับผม แล้วมันก็จะล็อกได้นะครับผม เนี่ยได้แล้ว เนี่ยหมุนให้มันแน่น นี่นะฮะ อืมแข็งอ่ะ นี่เราก็ รีดแป้งใช่ไหมใส่รูแรกรีดแป้ง เนี่ยใส่แป้งมารีดมันก็ออกมาอย่างนี้ อืมหมุนอยู่เห็นไหม อืม อืมสบายมากครับผมขอบคุณครับ